สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูอีกสูตรง่ายๆในการเลี้ยงต้นไม้ของเราค่ะ ให้ติดลูกดกแบบนี้นะคะ ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นมะนาวนะ ก็จะมีหลายรุ่นมากๆเลยกับต้นนี้นะ มีทั้งลูกใหญ่แล้ว แล้วก็ลูกเล็กๆด้วยค่ะ สูตรที่จะทำวันนี้นะคะ เป็นสูตรครอบคลุมเลยค่ะ ช่วยเร่งดอกเร่งผล ป้องกันเชื้อราแล้วยังช่วยป้องกันเพลี้ยแมลงต่างๆด้วยค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ มะม่วงเนี่ยก็กำลังออกช่อใหญ่ๆแบบนี้นะ สูตรนี้เนี่ยดีมากๆ ใช้ได้ทั้งรดและฉีดเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าวันนี้เรามีสูตรง่ายๆอะไรมาบอกกันค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะคะ ก็คือเปลือกไข่แบบนี้ค่ะ พอได้เปลือกไข่มานะคะ ท่านผู้ชมเอาไปตากแดดให้แห้งค่ะ หรือจะเอาไปคั่วก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเราคั่วก่อนเนี่ย เปลือกไข่ที่ไหม้ออกมาหน่อยๆเนี่ยจะช่วยไล่แมลงได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ได้เปลือกไข่มานะ เราก็จะตำให้ป่นๆเลยค่ะ ยิ่งป่นมากยิ่งดีนะคะ เพราะสารอาหารธาตุอาหารในเปลือกไข่เนี่ยจะออกมาได้มากค่ะ หลังจากที่ละเอียดได้ที่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะตักใส่แก้วหรือกระมังอะไรก็ได้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเรามีเยอะเราก็ป่นไว้เยอะๆ เอาไว้ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ ดาวก็เตรียมน้ำมาหนึ่งแก้วค่ะ ตามด้วยผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ในขี้เถ้าเนี่ยจะมีความเป็นด่างอยู่นะ และยังมีแคลเซียมโพแทสเซียมอยู่นิดหน่อยนะ ช่วยในการเร่งดอกออกผลได้ดีมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำด่างขี้เถ้าเนี่ยยังช่วยในการไล่เพลี้ยแมลงหนอนต่างๆด้วยค่ะ ตามด้วยเปลือกไข่ที่เราตำไว้นะคะ ในเปลือกไข่เนี่ยก็จะมีแคลเซียมค่ะ ช่วยทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีความแข็งแรงค่ะ ดอกผลไม่ร่วงนะ ตัวนี้เนี่ยดาวก็จะใส่ลงไปอย่างละหนึ่งช้อน แช่ทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะ หลังจากที่เราแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ก็จะตกตะกอนเป็นน้ำใสๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะรินค่ะ เอาน้ำใสๆตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้ค่ะ ในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งความเป็นด่างนะ แล้วก็จะมีแคลเซียมจากเปลือกไข่เนี่ยออกมาผสมด้วยค่ะ และแร่ธาตุต่างๆจากน้ำด่างขี้เถ้าด้วยนะคะ พอได้น้ำใสๆแบบนี้นี่ เราก็จะใส่ตัวฉีดของเรานะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ค่ะ สำหรับอัตราการใช้นะคะ ก็คือใช้ครึ่งต่อครึ่ง เราก็เตรียมน้ำมาแล้วนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ครึ่งขวดตามด้วยส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ เติมอีกครึ่งหนึ่ง แบบนี้ ใส่อัตราส่วนครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งส่วนผสมที่เราใช้ครึ่งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วดาวจะใส่ตัวนี้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ หรืออาจจะใส่ประมาณ ครึ่งฝาก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ครึ่งลิตรได้นะคะ ตัวเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะช่วยเพิ่มวิตามินแร่ธาตุให้กับต้นไม้ของเราค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเรามีความสมบูรณ์นะ แล้วก็แตกยอดแตกหน่อแตกกิ่งก้านได้ดีค่ะ สำหรับวิธีที่สองใช้ในการรดค่ะ ดาวก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งแก้ว เสร็จแล้วน้ำที่ใช้ในการผสมเนี่ยเราใช้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ในน้ำซาวข้าวนะคะ จะมีแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ ที่ต้นไม้ของเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นดาวก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวเนี่ยอาจจะใช้เป็นพวกนมจืดก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับวิธีนี้นะคะ เราใช้เป็นขี้เถ้าค่ะ ผสมกับเปลือกไข่นะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ทันทีเลยค่ะ สูตรนี้เนี่ยไม่ต้องแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเหมือนแบบสูตรฉีดนะคะ พอผสมเสร็จแล้วเนี่ยดาวจะใช้ตัวนี้ตัวช่วยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ลงไปประมาณ ห้า ช้อนชาค่ะ น้ำในกระแป๋งของดาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ลิตรนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จัดการเอาไปรดต้นไม้ของเรากันได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องการป้องกันเชื้อราต่างๆในดินด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันพวกมดแมลงเพลี้ยต่างๆ และยังช่วยบำรุงต้นไม้ของเราให้ติดดอกออกผลค่ะ ผักเนี่ยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นที่ดาวปลูกไว้ในกระถางค่ะ ไม้ดอกแบบนี้นะคะ รดไปเลยค่ะ ค่อยจะเป็นเชื้อราได้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นพุ่มใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นโป๊ยเซียนนะคะ ที่เราเคยไปซื้อมาค่ะ ตอนซื้อมาเป็นแบบล้างรากนะ ตอนนี้เนี่ยดอกพรึบแล้วค่ะ ยิ่งไม้ดอกนะคะ แบบนี้ค่ะ เชื้อรานะคะ ค่อยจะมีค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้เลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรครอบคลุมมากๆค่ะ นอกจากรดแล้วเราก็สามารถเอามาใช้ในการฉีดพ่นได้ด้วยค่ะ เริ่มติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ ต้องใช้เลยค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยค่อยจะมีพวกเพลี้ยต่างๆนะคะ มาดูดน้ำเลี้ยงทำให้ลูกร่วงด้วยค่ะ ยิ่งช่วงเช้าๆนะคะ บางทีหมอกนะคะ ลงทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเป็นเชื้อราค่ะ สูตรนี้ก็ช่วยครอบคลุมมากๆเลยนะคะ เพลี้ยแมลงมดต่างๆเนี่ยหายเกลี้ยงเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ อยู่ที่ความสะดวกค่ะ สะดวกสูตรไหนเนี่ยก็ใช้สูตรนั้นได้เลยนะคะ ส่วนมากก็เป็นสูตรง่ายๆที่หาของง่ายๆใกล้ตัวค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ